แล้วดูนะคะ ไอ้เคเนี่ยถ้าไม่ได้จุดไคลแม็กซ์ที่มันจะสามารถดูดคลิปไป ทำมาหาแดกได้มันจะต้องยิงคำถาม แล้วอีเธอก็ตอบ ให้ไอ้เคได้ดูดคลิปไปทำได้ โดยที่พยายามเน้นถามมันนึกคิดยังไงกับน้องเขยอย่างงู้นอย่างนี้นะอีเธอก็อ๋อรูปนั้นเหรอก็หน้าตาดีนะแต่เสียดายมีแฟนแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีเมียแล้วผัวมึงตอนที่ได้มาเขาก็มีเมียแล้วก็มีลูกด้วยนะ มึงเองมึงยังยอมรับเลย
อุ๊ย พูดแบบนี้ยอมรับละสิว่าสาวิตรีเป็นเมียน้อย ไก่ป้า กล้าออกมาสวนไหมจ๊ะ ว่าไม่ใช่สาวิตรีไม่ใช่เมียน้อยเฮ้อ ตอนทนายตั้มมีเมียน้อยห่อพากันไปเล่นชู้ถึงอังกฤษ ยานก็สนับสนุน พอย้ายมาเลียแคมสาวิตรีก็เห็นดีเห็นงามมาเล่นชู้กับผัวชาวบ้านอีก เมียน้อยเลวๆบางคนทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ เพียงเพราะอยากได้สากกระเบือผัวชาวบ้านไปครอบครอง แม่ก็เฮี้ย ลูกก็ร่านสารเลวจริง ๆ
ใช่ไหมว่าผัวมีลูกอีกคนนึงถามว่าไอ้ผัวทั้งชีวิตเนี่ย ได้เคยไปดูลูกคนโตบ้างหรือเปล่า เองที่มั่งมีลูกตัวเองที่อยู่สุขสบายกลายเป็นคุณหนูกลายเป็นบอสน้อยอะไรทั้งหลายได้เรียนมหาลัยเอกชนอยู่สบายมากนี่นะคะเป็นเพราะว่าพ่อฆ่าน้อง ไม่คิดจะแบ่งปันความสุขสบายให้กับพี่คนโตบ้างหรือ เคยคิดเคยรู้ไหมมีความผูกพันสัมพันธ์ในครอบครัวไหมสามพี่น้องเนี่ย นะ
เดี๋ยว ก่อนมึงจะถามใครว่าดูแลครอบครัวไหม มึงกรุณาไปดูแลพ่อแม่มึงก่อนจ้า มีลูกอกตัญญู แม่มึงยามเจ็บป่วยก็ไม่เคยมาดูแลติดหำ กลับมาบ้านมาขายสมบัติ หอบไปอยู่กับผู้ชาย ส่วนพ่อเราไม่ต้องถามอีควาย ไม่เคยดูแล ไม่เคยแม้แต่จะคุยสักคำก็ไม่มีเป็นสิบปี มึงควรถามตัวเองจ้าว่ามึงเคยคุยกับพ่อผู้ให้กำเนิดมึงบ้างหรือเปล่าจ้า ครอบครัวตัวเองยังไม่เคยดูแล สารแนเที่ยวชี้นิ้วไปสั่งสอนคนอื่น นี่แหละนะที่เขาบอกว่าคนที่มันขาดอะไร มันมักจะไปชี้นิ้วสั่งสอนคนอื่น อีเนรกุลเทวี
ขอบคุณนิดนึงจริงๆนะคะที่นายนาทีใจบุญเนี่ยไปที่บ้านแล้วก็เราได้เห็นภาพพี่ชายบ้านพี่ชายจริงอยู่ที่พี่ชายบอกว่าไม่ได้คุยกันมาเป็นยี่สิบปีอันเนี้ยพี่คงพี่ออสคงจำผิดนะคะเพราะว่าตอนที่หลังจากที่แม่เสียชีวิตแล้วเนี่ยดิฉันก็ยังกลับไปเยี่ยมเมืองไทยอยู่อย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นไปแล้วก็คือไปหาเพื่อนไปอะไรยังไงอย่างที่บอกว่าเวลาที่ไปกับครอบครัวแล้วเรามีความรู้สึกเราไม่ได้พักร้อนเพราะเราต้องเป็นล่ามเราต้องเตรียมจัดอะไรทุกอย่างถ้าเราไปคนเดียวเราก็จะสบายๆมีเพื่อน take care ก็ยังได้กลับไปอยู่นะคะประมาณสักสิบปี ที่ไม่ได้กลับไปหลังจากที่แม่เสียชีวิตนะคะก็ยังได้นี้เห็นไหมคะ เอาภาพแต่การเอาภาพพ่อเอาภาพพี่มา ให้ดูเนี่ยขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆอย่างที่บอกนะคะดิฉันไม่ได้ติดต่อกับทางบ้านเพราะว่าพ่อเล่นอะไรไม่เป็นอยู่แล้ว พ่อเนี่ยมีเงินเดือนไม่ใช่เงินเดือนสิเขาเรียกว่าไงเงินบำเหน็จเงินบำนาญเข้า เอ ที เอ็ม ก็จะให้หลานชายไปกดให้พ่อก็กดไม่เป็น แต่พ่อดิฉันเก้าสิบแล้วเนาะไม่ใช่ไอ้ไหลนะกด เอ ที เอ็ม ไม่เป็น
<laughs>
นี่คืออีเถิกที่ความสมควรที่มันซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยอยากแสดงออกอยากโสเลอยากตอแหลอยากซ้ำแซะอยากนินทามีความสุขทุกครั้งที่กลับกกอกแล้วไปนั่ง ปั้นส้มตำแดกกันนะกับอีกลุ่มอีพวกอีตอแหลแอดมินอะไรทั้งหลายเนี่ยแล้วก็โสเลคนนั้นคนนี้คนนี้อย่างงู้นอย่างนี้แล้วตอนนี้เป็นไง
โสเหล่เรื่องของชาวบ้านอ่ะมันเรื่องปกตินะมนุษย์ทุกคนมันมีความเสือกอยู่แล้วและโสเหล่คนที่ตอนนี้ไม่ถูกกันคือเรื่องปกติแต่การโสเหล่คนที่ดีกับตัวเองต่อหน้าบอกรักลับหลังนินทามันไม่ใช่ค่ะแบบนั้นเขาเรียกตอแหลจ้า เพิ่งเจอหน้าก็บอกว่ากอดกอดนะคะพี่แนนรักนะคะแต่พอลับหลังก็บอกว่าหนูไม่โอเคเลยค่ะพี่เขาบ้ายอถ้าอยากสร้างบ้านให้เสร็จไวๆหนูต้องชมพี่แนนค่ะมันบ้ายอเอาคนที่ดีกับตัวเองไปนินทาแบบนั้นน่ะเรียกว่าอะไรไม่โอเคกับพี่เขาค่ะแต่หนูโอเคกับเงินของพี่เขาอย่างเดียวค่ะเรียกว่าชั่วได้ไหมคะฉลาดจริงฉลาดแต่แต่เรื่องชั่วๆเรื่องหาทางหลอกเงินคนอื่นฉลาดจะเอาผัวชาวบ้านนี่มี
มากกว่านั้นนี่ชิวๆไม่สนใจ มากกว่านั้นนี่ชิวๆไม่สนใจ แต่ในที่สุดก็ตกหลุมจะว่าตกหลุมก็ไม่ได้อีเถิกก็ชอบให้ไอ้เคเข้าไปชวนคุยตัวเองก็จะได้มีอะไรเมาแล้วตัวเองก็เหมือน มันคันปาก ส่วนไอ้เคก็จะได้ กูได้อีกคลิป
เดี๋ยว มึงหรือกูที่ดูดยานเอาดีๆ นั่งดูดจนแปดสั่น เห็นเที่ยวว่าคนอื่นสั่น กูเห็นมึงสั่นอยู่ตัวเดียวทั้งวัน โกรธเหรอ เราอยากรู้อะไรจากใครเราก็ถาม เราดมกาวแล้วมโนได้เหมือนยาหรอกจ้า เราก็ไปทุกช่องนะ ถ้าดูดทุกช่องที่เราไปคงได้วันหนึ่งเป็นร้อยคลิปอะ แล้วยานเป็นอะไรหรอ การที่เราไปวิ่งเล่นช่องนู้นนี้นั้น มันเป็นหนักส่วนไหนของเธอจ้า แม่ฟันเหลืองแม่ปากทวารหมาใน กรี๊ดสิ กรี๊ดไหมจ๊ะ หรือจะสั่นไป กรี๊ดไป ดูดไปก็ได้นะ <laughs>
กูได้อีกคลิปหนึ่ง นี่แหละค่ะ เฮียสองตัวมาเจอกัน
โอ้ย จะเจ็บดีไหมนะ นี่ยานอยากให้เราเจ็บเหรอ <laughs> ที่เราไม่เจ็บเพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะนางฟันเหลือง เพราะเขาเชื่อกันว่าเหี้ยเป็นสัตว์อัปมงคล คำว่าเหี้ยจึงใช้ด่าทอแสดงความไม่พอใจอย่างมาก มักสื่อถึงพฤติกรรมที่เลว ต่ำ เช่น ไอ้เหี้ย อีเหี้ย หรือคนอะไรเหี้ยจัง คนส่วนใหญ่จะรู้จักคำว่าเหี้ยในความหมายนี้ และพฤติกรรมที่ปุถุชนทั่วไปเขาว่าเหี้ยก็เช่น อกตัญญูผู้ให้กำเนิด เนรคุณผู้มีพระคุณ โกหก ปลิ้นปล้อน ฉ้อฉล หลอกลวง ใช้กลอุบายในได้มาซึ่งของคนอื่นที่ตัวเองอยากได้ และพฤติกรรมอีกอย่างหนึ่งที่เขามองว่าเหี้ย คือการเล่นชู้กับผัวชาวบ้านค่ะ ไม่มีผู้หญิงดีๆที่ไหนจะร่านพี่ออสักกระเบือนของผัวชาวบ้านมาตามตัวเองหรอกค่ะ จริงไหมคะ แล้วก็ไม่มีผู้ชายดีๆที่ไหน นอกใจเมียที่หาอยู่หากินด้วยกัน มันก็แค่ผู้ชายเห็นแก่ตัว เห็นแก่ได้ ไม่คิดถึงจิตใจผู้หญิงที่อยู่เคียงข้าง ทำพฤติกรรมเหมือนสัตว์เดรัจฉานสมสู่แบบไม่เลือกและไม่ละอาย จะว่าไปที่ยานพูดว่าเฮี้ยสองตัวกอดกัน
มันใช่เลยค่ะ อีกตัวหนึ่งก็เฮี้ยเมียน้อย อีกเฮี้ยตัวนี้จะแก่หน่อย ก็นั่งด่าพ่อแม่ของเฮี้ยเมียน้อย เพราะถ้าไม่เฮี้ยมันคงไม่ปล่อยเพื่อนมันมาด่าพ่อแม่แล้วก็เป็นเมียน้อยไม่ได้ดอกจริงไหมคะ <laughs> เฮี้ยสองตัวกอดกันจริง ๆ ด้วยค่ะ สองตัวเหมาะสมกันดีนะ เหมือนตัวเฮี้ยลากไก่ลงไปกินในน้ำเลย
ไม่ใช่ความเหี้ยในใจที่ไม่ใช่ความเหี้ยในใจที่